ไข้หวัดใหญ่เป็นการติดเชื้อไวรัสที่ระบบทางเดินหายใจแบบเฉียบพลัน โดยมีอาการสำคัญคือ มีไข้สูงทันทีทันใด ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ และมีอาการอ่อนเพลียค่ะ เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ติดต่อทางการหายใจ โดยจะได้รับเชื้อที่ปนออกมาอยู่ในอากาศ เมื่อผู้ป่วยไอ จาม หรือพูดค่ะ นอกจากนี้การแพร่เชื้ออาจเกิดโดยการสัมผัสละอองน้ำมูก หรือน้ำลายของผู้ป่วยค่ะ จากมือที่สัมผัสกับพื้นผิวที่มีเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ แล้วใช้มือสัมผัสที่จมูกหรือปากค่ะ ระยะติดต่อ ในผู้ใหญ่ผู้ป่วยสามารถแพร่เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ตั้งแต่ หนึ่ง วันก่อนมีอาการ และจะแพร่เชื้อต่อไปอีก สามถึงห้า วันหลังมีอาการค่ะ ส่วนในเด็กแพร่เชื้อได้นานกว่า เจ็ด วัน ผู้ที่ได้รับเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ แต่ไม่มีอาการก็สามารถแพร่เชื้อในช่วงนั้นได้เช่นกันค่ะ เชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ซึ่งมี สาม ชนิดคือ A B และ C ค่ะ ไวรัสชนิด A เป็นชนิดที่ทำให้เกิดการระบาดอย่างแพร่หลายทั่วโลก ไวรัสชนิด B ทำให้เกิดการระบาดในระดับพื้นที่ภูมิภาคค่ะ ชนิด C มักเป็นการติดเชื้อที่แสดงอาการอย่างอ่อน หรืออาจจะไม่แสดงอาการค่ะ การตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะ จะตรวจโดยการสวอบหรือป้ายเสมหะจากจมูกและคอค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ